แฟนคลับ Official
เออทำไงดี ทำไงดี ทำไมมันเต็มไปหมดเลยเราต้องทำยังไงเนี่ย
ไอทีมันเต็มไปหมดเลยอะเอาไงดีคุณสกาย
เอาแล้วเมื่อกี้ถามทีทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่รู้มัน ตกใจไงมันเหมือนในซีรีส์เลยอะเอาไงดีอะ
เราก็ไม่รู้แล้ว
ใคร
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ย ซอมบี้ผู้หญิง
เสียงอะไรอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้ยออกไป
ใครอะ เอ้ยคุณสกายไปช่วยเขาไหม
ใครอ่ะ
เนี่ยใครก็ไม่รู้อะ
ไปนะ
ใครใครอ่ะ
คนคน คนนี่คน
คุณสกายคน
เฮ้ยพี่มันเป็นซอมบี้ปะนั่นน่ะ
ไม่ใช่คนดูหน้าดิ
เร็ว
ไม่ใช่เอาทุบทุบ
เข้ามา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 เร็ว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 
เข้ามา
วางคืนเร็ววางคืน
วางคืนเอาอยู่กับใครวาง
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณ
เฮ้ย
เป็นใครอะ
คน
เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงขอหายใจก่อนนะ
ครับ
เฮ้ยพี่มันโดนกัดแล้วปะเนี่ย
โดนคุณโดนกัดยังใช่ไหมเฮ้ยเอา
ยัง
อุ้ยเฮ้ย
จะตีกันทำไมอะใจเย็นๆอ๋อ
พิสูจน์ไงว่ายังไม่โดน
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยถ้าเขาโดนขึ้นมาเราทำไงโยนลงหน้าต่างเหรอเอาไงอะ
เราก็จับเขาโยนลงไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวโดดเดี๋ยวตายเองก็ได้
อ๋อ
โอ้โห
งั้นก็ไปเลย
เดี๋ยวเขา
อ่ะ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 
เอายังเดี๋ยว
ยัง
เอา
เฮ้ย
แล้ว
อ่ะ
คุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นอะข้างนอกอะ
อ่ะ
เออเออเกิดอะไรขึ้น
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันคือตอนแรกอะอยู่ในห้องกำลังคือรออาจารย์ที่จะเรียนภาษาจีนแล้ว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 
แล้ว
แป๊บนึง
อุ้ยหลายแล้วจังอะ
โอ๊ยขอนึกก่อนมันคิดไม่ทัน คืออยู่ๆก็ได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงกรีดร้องร้องจากคนอื่นเต็มไปหมดเลย
เออ
อ่า
พอออกมาอีกทีอะคือมันก็มีแต่ไอ้พวกอะไรไม่รู้ว่าเหมือนซอมบี้ในหนังเลยอะแล้วอยู่ก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs>
เอาไงดีวะบอกแล้วว่าให้กลับบ้าน ไม่กลับอ่ะ
เออ ใครมันหลับอ่ะ
ขอโทษ
เออแล้วมันตีผมทำไม
เออน่ะไม่จะตีกันอะไรตอนนี้
เอ้ยไขควงตีเลยเหรอ
เอาไงดีอะ
เออ
โทรศัพท์สัญญาณมันก็ไม่มีห้องคอมไง
เออใช่
ห้องคอม
เผื่อจะช่วยอะไรได้ มีใครอยู่ไหม
นั่นสิ
ห้องคอมห้องคอมห้องคอม
ห้องคอม
ห้องคอมห้องคอมพี่เออพูดถึงพี่หนูหนู
ฮะ ฮะฮะ พี่
ต้องหาพี่ชายหนู
ทำไมอ่ะพี่ชายอยู่ห้องคอมเหรอ
หนูไม่รู้แต่หนูรู้สึกพี่เขาบอกพี่เขาไม่เรียนอ่ะแต่หนูไม่แน่ใจว่าห้องคอมหรือเปล่า
ห้องคอมอยู่ตรงนี้เองเนี่ยข้างๆอ่ะเอาไงไปไหม
ห้องข้างๆแล้วเดี๋ยว
เออไปดูไหมพี่
ฮะ
เราจะไปยังไง
อ่า
หน้าห้องก็มีซอมบี้
ข้าง หน้าต่าง
โอ้โห
หน้าต่างเหรอฮะ
ใช่
อันตรายอันตรายไปเปล่า
อ๋อ
ถ้าตก
โอ้แต่ข้างนอก
อ๋อ
ไปขาหักนะ
อันตรายกว่านะคุณสกายเอาไงอ่ะ
อ่าก็จริง
อ่า นั่นดิ
ข้างนอกอันตรายจริง
เดี๋ยวลองไปดูก่อนมันอาจจะไม่น่ากลัวขนาดนั้นก็ได้
อย่ามองลงข้างล่าง
ว้ายแล้วไปข้างล่างมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ตกไปขาหักนะ
อ๋อนี่มันบ้าอะไรเนี่ย
แล้วทำไมตรงน้ำมันเป็นสีแดงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอ้ย
เฮ้ย
เราเฮ้ยผมว่าเราไปได้อ่ะ
ไปยังไงอะ
เดี๋ยวนะขอลองก่อนนะ ฮึบ นี่ไง
ได้ไหม
ได้ใช่ไหมพี่
ได้
เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีคนอยู่ด้วยมีคนอยู่ด้วยมีคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เปิดหน้าต่างให้ผมหน่อย
เปิดดิเปิดเปิดเร็วเปิดเปิดเปิด
เอ้ยเอาเบลเอาคนมา
พี่
เร็ว
พี่จอร์ด
คุณเปิดประตูให้ผมหน่อยเปิดหน้าต่างเอา
เร็วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดมาแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
พี่
เอาคุณสกายเข้ามาโอ้
โอ้ย โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
โอ้
รีบปิดรีบปิดเลย
เฮ้ย
แล้ว
พี่
โอ้
ไปกันไม่รอเลย
พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
มึงเห็นมาอยู่เนี่ย โอ้โหตกตายแล้วแต่มึงเสียงดังดูข้างนอกก่อน
อันนี้มัน
มาแล้ว
อันนี้พี่ชายคุณเหรอเกิดอะไรขึ้น
ใช่
อันนี้พาใครมาด้วยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันเขาก็มาขอความช่วยเหลือ ห้องคอมใช่มันสามารถเปิดอะไรได้ไหม
โอ้เปิดคอมได้นะแต่ไม่มีเน็ตไม่มีสัญญาณอะไรเลย
เอา แล้วพอจะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ก็คงเหมือนในหนังซอมบี้แหละก็เหมือนจะมีซอมบี้อาละวาดแพร่เชื้ออยู่ข้างนอกดิมันกำลังทำอะไรกันไม่รู้
มันมาได้ยังไงวะ
อยากรู้เหมือนกันเนี่ยโอ้โหแต่
อืม
เราควรเอาไงดีเราจะนั่งพักก่อนดีไหม
เยอะมาก นั่งพักคุยกันก่อนไหมแนะนำตัวกันก่อนไหมเดี๋ยวเราเรียกกันไม่ถูกคุณ
เนาะ
เดี๋ยวเราหันมั่ว
ได้เราพอมีเวลาแหละแนะนำตัวก่อนก็ได้จะได้เรียกถูก
เราชื่อดีม
เฮ้ยกู
ไม่
เราชื่อที
ผมชื่อดีมนะอยู่ม.6 อยู่ม.6 ครับ
อ๋อ เออผมชื่อซอยครับ
ครับ
อ้าวคนอื่นอ่ะ
มอะไรครับ
เออมห้าครับ
อ๋อโอเคครับ
ผมชื่อทีอยู่ม.4ครับ
อ๋อผมสกายอยู่ปีหนึ่งครับ
ฮะ
หยอกนะหยอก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 ยัง
ฮะ
อยู่ม.6เขาอยู่ม.6 เท่าผมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เออ
ไม่อยากให้เครียด
เราตานะมห้า
ม.5 อ๋อเท่ากัน
แต่นะมา แล้วคนข้างหลัง
ผมชื่อแทนครับม .5
แทน อ๋อแทนม.5 โอเค
อ่า ชื่อเบลฮะอยู่มสี่
ม.4อ๋อ ก็มีแค่มีแต่ม.ปลายเนาะ
ใช่
ไม่มีม.ต้น
มอต้นน่าจะอยู่อีกตึกมึงมั้ง
เดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นดรัมเมเยอร์ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร
เอ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ข้างนอกประตูมันทำอะไรกันด้วยอ่ะปรสิตอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ฮะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มันมากกว่าซอมบี้แล้วนั่นน่ะ
ปรสิตหลุดโลกแล้วมั้งเนี่ย
ตัวอะไรอะ
เอาไงดีอะ
ขย่มโลกวะดิโอ้โห
มีใครคิดอะไรออกไหม
อ่ะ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 
อ่าคิดอะไรไม่ออกเลย
เอ้ยคิดออกแล้วเราต้องไปดาดฟ้า
อะไร
น่าจะปลอดภัยสุดใช่
ดาดฟ้าเหรอ ไปได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่าพวกเรา
แล้ว
คือพวกพี่ขึ้นไปบ่อยจนอาจารย์เขาล็อกประตูไว้แต่ไม่รู้รหัสผ่าน
เอา
นี่ไงพี่ลองไปห้องสมุดดูดิ
ทำไมอ่ะ
เผื่อมันมีรหัสผ่านผมว่ามันน่าจะมีรหัสนะ
อาจารย์ อ๋อเออใช่อาจารย์เขาเป็นคนคุมนี่หว่าอาจารย์พรเพ็ญอ่ะ
พรเพนพรเพนอ๋ออ๋ออ๋อพรเพน
ใช่แล้วเราจะลงไปยังไงอ่ะ
ว่าแต่ เออว่าแต
วิ่งเหร่อ
เออเรามีอะไรบ้างอะตอนเนี้ยในตัว
มีแค่
อาวุธอะ
ไม้กระบอง
มีค้อน
หนูมีนี่
เดี๋ยวนะนี่พกมาก็บอกกันติดตัวกันด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ในล็อกเกอร์มีไง
อ๋อเออ
อันนี้ก็ได้ค้อนมาจากในล็อกเกอร์นี่
นี่ได้มานี่มา <laughs> เออกล่องดีกล่องช่างอะเขาเรียกอะไรใบเลื่อย
อะไรอะ อ๋อเลื่อย
เออ
เอา
ไม่ช่วย
โอ้ได้
ไงเ
อะไรเลย
ของดีแล้วนะ
ราจะต้องออกจากที่นี่เหรอประตูเนี่ยนะ
คือ ใช่เราก็ต้องผ่า
เดี๋ยวนะ
เราต้องสู้
ไปอะถ้าเราจะไปอะ
เดี๋ยวนะห้องสมุดอยู่ชั้นล่างเอออยู่ชั้นล่าง
ห้องสมุดมันอยู่ชั้นสองนี่ ระดับฟ้าก็อยู่ด้านบน
โอ้โหเอาไงดีวะ
ตายตายแน่
หรือว่าเราจะแบ่งกันไปดี
เฮ้ยถ้าแบ่งกันไปแล้วก็
อีกคนนึงไปรอที่ประตูดาดฟ้า อีกคนนึงลงไปเอา ห้องไอรหัสในห้องสมุดเอาไง แยกกันไหม
เดี๋ยว ถ้าแยกตายนะ
เราจะอยู่ด้วยกันก็ตายอยู่ดีแบบยิ่งไปเยอะ
ก็เออ
ๆไม่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมีโอกาสรอดมากกว่าไหมอะ
เออให้ แบ่ง
เอาไงดีอะ
งั้นเราก็แบ่งกลุ่มให้อยู่ด้วยกัน
อ่ะ
อืม เอาไง
แบ่งกลุ่มหนึ่งไปแบบไปรออยู่หน้าประตูด่านฟ้าเผื่อมันมา
อืม เอาไงใครจะไปดาดฟ้าเดี๋ยวอันนี้อาสาลงไปห้องสมุดเอง
โอ้
จัดไป
แล้วเดี๋ยวรีบขึ้นไป
ถามนี้ว่าใครมีอาวุธ
นี่
หนู
มีทุกคน
แม่งมีทุกคนเลย
เออ
โอ้โห
เอาไงดีอะ
เฮ้ยพี่ดิม
ฮะ
ผมว่าให้เขาสี่คนอะไปรอดัดฟ้าดีกว่าพี่แล้วเราได้รีบขึ้นไปไงถ้าคนเยอะๆอะมันจะออกันพี่แล้วตอนเราได้รหัสมาเนี่ยมันจะลำบาก
เอางั้นไหม
มันต้องวิ่งขึ้นไปไง
น่าสนใจ
งั้นสี่คนนี้ไปเจอที่ดาดฟ้าเลยแล้วกันประตูดาดฟ้าโอเคนะ
จะ
แต่
ได้
จะออกยังไง
ก็เก้าอี้เดี๋ยวเอาออกให้เลยก็ได้
เฮ้ยแล้วดูเสียงมันดิ
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เราต้องวิ่งแล้วมั้ง
พร้อมพร้อมพร้อมด้วยกันพร้อมกันหรือยังผมจะได้เอาเก้าอี้ออก
พี่แทนหนูกลัว นะ
เอาไง
อุ้ยอุ้ยอะไรเดินผ่านด้วยอะ
มั่นใจนะ3 2 1คือวิ่งเลยนะ
เออ
วิ่งหนูกลัวหนูกลัว
งั้นให้เขาวิ่งกันไปก่อนเอ้ย
เอ้ย
ว้า
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า
เสียงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมีอาวุธอะคนมีอาวุธต้องไปก่อนดิ
อ๋อ หนูกลัว อ่ะหนู
พร้อมพร้อมยัง
เปิดก็ได้หนู
โอ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะไหมดูก่อน
โอ้ยไม่ถามเฮ้ย
เอ้ยเขาตายเฮ้ยเบล
ชิวหายแล้ว
เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน
อย่า
อย่า
แล้วเราจะไปยังไงเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกดูดิ
เฮ้ย หน้าต่างหน้าต่าง
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เบลเป็นซอมบี้ไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
แล้วเราทำไงอะทีนี้
พี่เรามาทางห้องนี้ไหมพี่ตรงเนี้ย
ไหน
อ้อม
เนี่ย
น่าจะมีทางกระโดดลงไปแล้วมันมีหน้าต่างอยู่แล้วดี
เฮ้ยนี่ไงพี่
ไหน
นี่ห้องอะไรอ่ะห้องสมุดปะ
ข้ามไปข้ามไป
ค่อยๆ
อ๋อ
ชิบหายแล้ว
จับหน่อยเฮ้ยจับมือหน่อย
เ
จับมือ
จับมือหน่อย
เฮ้ยเขาจับหน่อยสิ
อาเดี๋ยวดันให้
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ไอ้หนุ่ม
ดันไป
เออ
เออ
โอ้โห
จับมือมาจับไปก่อน
เฮ้ย
เอามา
โอ้ย
ลืม
อ่า
เดี๋ยวตายไปสองคนแล้วนะเอาไงอะ
คุณสกายคุณสกาย
ฮะ
เอาค้อนทุบกระจกหน่อย
เดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่ห้องสมุดที่เราต้องมาไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเราก็วิ่งลงไปเลยไงถ้าทันนะ
อุ้ยอุ้ยมี
เฮ้ย
มันมี
มาแล้ว
มีเฮ้ยเอาไงเอาไง
ลองลงข้างล่างลงข้างล่างลงได้
ลงล่าง ลงมา
เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ห้องสมุดอยู่นี่ห้องสมุด
ห้องสมุดห้อง
คุณเปิดประตูคุณใครมีเฮ้ย
นี่เหรอ ไอ้
ทางนี้
เข้าไม่ได้
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ใครอะ
เฮ้ย
เร็วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เฮ้ยปิดประตู
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกัน สองคนนั้น เป็นปรสิตไปแล้วเหรอ
น่าจะนะ
ใช่ น่าจะใช่
แล้วใครสนิทกับสองคนนั้นบ้างอะ
ก็
ฉัน
เขาโอ้
เป็นอะไรกัน
เป็นอะไรกับเขาอะ
น้องคนนั้นเป็น
เป็น
คนรู้จักส่วนผู้ชายคนนั้นก็แฟนฉันเองน่ะ
โอ้
งั้นเธอไปตามแฟนเธอเลยไป
โอ้โห
ฮะ
เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อไม่ใช่เหรอโอ้ย
โอ้โหตัวร้ายมาเลยโอ้โห
โอ้ย
เสียใจด้วยนะฮะ เอาไงดีอะใช่อ๋อรหัส น้องไอ้นี่มันน้องมอต้นนี่หว่าน้อง ชุดแบบนี้ใช่เลยน้องคุยกับพี่หน่อยใครก็ได้ สักคนหนึ่ง
พี่เป็นใครอ่ะ
พี่เป็นรุ่น
พี่ยังไม่โดนกัดใช่ไหมอ่ะพี่
ยัง ถ้าโดนกัดแล้วมันจะเป็นไปเลยมันไม่เหมือนในหนัง
แล้ว
คือ น้องอยู่มอต้นใช่ไหมคือพี่ต้องการรหัส password ของอาจารย์พรเพ็ญอะ ที่เขาอยู่ห้องเนี้ย
รหัสเหรอ อยู่ในหน้าพี่
ในนี่เหรอไหนอะ ให้
ไหน
อันนี้เหรอ
ใน
นี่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 พี่ดิมนี่อยู่นี่
ไหน
เอาคุณสกาย
ให้ดีมเลย
ดูนะเนี่ย password พรเพ็ญ รหัสผ่านประตูห้องประชุมไม่ใช่รหัส Wi-Fi ไม่ใช่ รหัสประตูดาดฟ้านี่ไงเจอแล้ว
รหัสอะไรรหัสอะไร
รหัสอะไรพี่
232002อ่ะฝากไว้กับใครก็ได้ใครจำเก่งใครจำเก่งแทน
เดี๋ยว
สอง
จำเก่งไหมน้อง
ได้ได้ครับ
โอเคน้องม.5 ฟังหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวจะพาสองคนนี้ไปด้วยนะ
อืมอะไร
อยากรอดไหม
เดี๋ยวนะดีมแล้วเรามั่นใจเหรอว่าข้างบนมันจะไม่เป็นไรอ่ะ
นั่นดิ เอาไงดีวะ
เมื่อกี้ออกไปก็ตายแล้วสองคนนะพี่
จะแบ่งอีกไหมอะ
ไม่แบ่งอ่ะแบ่งไปเราก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะเมื่อกี้
แบ่งก็ตาย ไม่เอ้ย
เออ
อยู่ด้วยกันก็ตายอ่ะ
เอาไงดีอะ เดี๋ยว
หรือใช้ความเร็วที่มีทั้งหมดที่มีวิ่งไปเลย
ตอนเนี้ยชั้นนี้ยังโล่งอยู่
ใช่ครับมันอยู่ด้านบนหมดอ่ะดิ เสียงอ่ะได้ยินเสียงมันไหมอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นสองตัว
เฮ้ย
อย่ากลับมากลับเข้ามากลับเข้ามา
กลับเข้าไป
เข้าไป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 
น้อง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 มีอาวุธไหม
อืม ไม่มีค่ะ
เอามีใครมีอาวุธให้น้องเขาไหม
ไม่มี
นี่ไงเอานี่ไปทิ่มตามันได้ป่ะน่ะ
บ้าหรือเปล่า
สีอะไรอย่างเงี้ยแฟลชไดรฟ์
ถังสี
เออเนี่ย เอาถังสีราดแม่งเลยเอาไป
ไปเอ้ยแต่ยังไม่รู้ชื่อน้องๆเลยอะจะได้เรียกถูก น้องๆชื่ออะไรกันอะ
ชื่อโมค่ะ
น้องอยู่มอะไรอะแต่รู้ว่ามต้น
อยู่มสองค่ะ
มสองแล้วคนนั้นน่ะ
ชื่อออมสิน
อยู่น้องอยู่ม
ม
มสาม
สามโอเคโอ้ยจะขึ้นมปลายกันหมดแล้วด้วยเอาไงดีอะเฮ้ยเสียงสั่นไปหมดแล้วอะ
อ๋อ เราต้องวิ่งไหมดีม
คิดไม่ออก
ต้องวิ่งเหรอพี่
วิ่งเลยเหรอ
วิ่งไปเลยอ่ะ
สปี แล้วบางคนวิ่งไม่ไวทำไงอะ แล้วถ้าเกิดมีคน
ก็ให้คน คนหนึ่งคุมหลังไง
แล้วถ้าคนโดนก่อนทำไงอะมีโดนแบบโดนกัดเข้าไปทำไงอะ เราจะช่วยเขาหรือเราจะวิ่งอะ
โอ้ย เราก็ต้องปล่อยอะพี่ถ้านั้นถ้าเราช่วยคนหนึ่งเราก็ต้องช่วยทุกคนอะมันก็ตายกันหมดอะ
เฮ้ย เอาไงดีวะ
งั้น อืม
เอ่ม
ทุกคนพร้อมจะเสี่ยงปะล่ะ ถ้ารอดก็รอดกันหมดอะถ้าตายก็ตายกันหมด
เอางั้นนะ
ใครโดนกัดก็ปล่อยไปแบบ ไปเลยอย่าหันไปมอง
เอางี้ ใครโดนกัดปล่อยเลยนะ โอเคนะ โอเคนะ
ไปพี่ไป
เข้าใจ ผู้หญิงอยู่ตรงกลางไปเออ
จัดแถวก่อนไหม
อ่ะ
ใครจะหน้าสุดใครจะหลังสุด
นั้นเดี๋ยวผม คุณสกายจะดูหลังให้
เดี๋ยวอยู่หลัง
นั้นแถมพี่ดีมขึ้นหน้าเลย
อ้าว หน้าเหรอ
อย่าตายนะอยู่หน้า
ผู้หญิงอยู่ตรงกลางวิ่งให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
เอางี้
ถ้าช้าทุกคนก็จะตาย
เอางี้ถ้าเกิดพูดคำว่ากลับก็คือ หันกับหลังหันแล้วก็คนนำก็คือคุณสกายกับทีเลยนะกลับมาห้องนี้เหมือนเดิม
ได้
โอเคนะ
โอเคพี่
โอเค พร้อมนะ
สาม
วิ่งไงนะ
สอง
หนึ่งไป
ไป ผู้หญิงวิ่งผู้หญิงวิ่งเร็ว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 
วิ่ง
ระวังตกหลุมด้วยนะ
ทีมองดี
ลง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 ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเร็ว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 รหัสอะไรรหัสอะไรแทน
เร็ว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  แทนสลัดเลยแทนเดี๋ยวผมดูหลังให้
กำลังใส่ครับ
โอเค รหัส
เร็วๆพี่
ๆมันมาไหมมาไหม
มันจะมาแล้วพี่เร็ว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 
เร็ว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  แทนเร็วทำเวลาหน่อย
พี่ผมใส่ไม่ได้อ่ะ
รหัสอะไรแทนบอกพี่มาบอกพี่มา
232002
พี่ พี่มันใกล้แล้วพี่เร็วเร็ว
232002 ใส่ไม่ได้
เดี๋ยว
ใส่ไม่ได้
ใช่
ขอลองหน่อย
มันอยู่ข้างนอกเหรอ
2 3 2 0 2 2หรือเปล่า
เออว่ะ
นี่ไง
พี่นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
2 0 มันต้อง 32เฮ้ยหรือ
เร็วเร็ว
ปิด
23
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ปิดปิด
โอ้ยเต็มเลย
ไม่มีเนาะข้างบน
โอ้ย
แล้วเราขึ้นมาทำไงอะเราต้องรออะไรอะ
อ้าว อ้าว
โอ้ย
แล้วบอกให้ขึ้นมาทำไมอ่ะ
เรา
ก็มันเนี่ยเห็นไหมมันปลอดภัยสุดอะ เฮ้ยแล้วดูข้างนอกดิ
โอ้โห
บ้านเราเป็นอย่างนั้นหมดเลยเหรอแล้วทำไงอะ
เราก็ต้องรอแบบถ้ามันเช้าอะพี่แล้วก็ขอ ขอคนมาช่วยให้คนมาช่วยอ่ะ
มีใครโดนกัดไหมมีใครโดนอะไรไหม
ไม่มีแต่หิว
เออหิวเหมือนกันอะ
ถือมันมาก
น้องมอต้นมีอาหาร ไหมขนมก็ได้
ไม่น่ามีแล้วล่ะ
ผมมีสเต็กผมมีสเต็ก
อ๋อขอบใจขอบคุณมาก
แต่ ดีไม่กินเนื้อนี่
เฮ้ยแทนไปขอด้วยได้ปะ
เออว่ะไม่กินเนื้อวัวแต่มันไม่ก็ต้องกินน่ะ
ได้พี่ได้
จังหวะนี้แล้ว
ประทังชีวิตไว้
เฮ้ยคุณสกายขอนะครับ
น้อง
ไปครับ
เอาไปคนละชิ้นนะเผื่อหิว
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิม
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
ข้างหลัง
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ตรงนู้น
เฮ้ยหลบหลบ
อะไรตัวอะไรดีม
เดี๋ยว
มันบินเอาไงเฮ้ยเฮ้ย
พี่ดีมหลังพี่ดีม
โดน
เฮ้ย
กลับกลับกลับเฮ้ยกลับไม่
เฮ้ย
กลับ
ได้มีดักอยู่
ชิบหายแล้ว
อืม
เอาไงอะ
เราขึ้นมาทำไมอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ดีม
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บ แต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมา แค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนระทม